ดิฉันต้องขอต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่บทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญที่ไม่แพ้หัวข้ออื่นๆที่ได้แบ่งปันมาก่อนหน้านี้ หัวข้อวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Target Group ค่ะ หรือว่าการค้นหากลุ่มเป้าหมาย ที่จะเหมาะสมในการทำธุรกิจ mlm ให้ถูกต้อง ในการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจประเภทใด ก็ย่อมมีสินค้าหรือว่า Product และใน Product แต่ละชนิดนะคะ ก็ย่อมมีกลุ่มการตลาดที่แตกต่างกัน อย่างตัวอย่างเช่นนะคะ มือถือก็จะมุ่งไปที่กลุ่มวัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ใช้โทรศัพท์เยอะ และก็เปลี่ยนรุ่นอยู่บ่อยๆ ดังนั้นวิธีการทำการตลาดจึงต้องให้เป็นที่สนใจของคนกลุ่มนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือรถยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ferrari บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz Honda Toyota หรือว่าอื่นๆนะคะ ก็มีกลุ่มเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันดังนั้นหลักการตลาดและการโฆษณาจึงแตกต่างกันนะคะ เพื่อให้ตอบสนองกับกลุ่มเป้าหมายของตนให้มากที่สุด แล้วธุรกิจเครือข่าย mlm ล่ะคะ ต้องการคนกลุ่มไหน คุณอาจเคยได้ยินนะคะว่าใครๆก็สามารถทำธุรกิจเครือข่ายได้ ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ระดับด็อกเตอร์ คุณหมอทหารตำรวจแม่บ้าน นักเรียนนักศึกษาไปจนกระทั่งคนตกงาน จนทำให้หลายๆคนคิดว่าทุกคนคือกลุ่มเป้าหมาย ใครก็ได้ ขอเพียงแค่อยากทำก็สามารถสำเร็จได้ ใครๆก็ทำได้ทั้งนั้น จนคุณเองต้องทำการตลาดแบบหว่านไปทั่ว เพื่อให้ครอบคลุมกับทุกๆกลุ่ม และหวังเพื่อจะให้ใครสักคนที่พร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะลงทุนทำธุรกิจกับคุณ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือวิ่งไล่ตามรายชื่อที่คุณมี บรรดาคนรอบๆข้างเที่ยวบอกกับทุกคนว่าเขาคือคนที่ต้องการทำธุรกิจนี้ ธุรกิจเครือข่ายเหมาะสมสำหรับเขาที่สุด เขาต้องสมัครกับคุณด้วยการยกสารพัดเหตุผล ยกผลประโยชน์มากมายที่เขาจะได้รับ ทั้งคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ และโอกาสในการทำธุรกิจที่พลาดไม่ได้ ถ้าเขาไม่คว้าเขาอาจจะเสียใจไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ โน้มน้าวใจให้เขาตัดสินใจให้เร็วที่สุดนะคะ ทันทีทันใดก่อนที่เขาจะได้มีเวลาไปคิดหรือว่าไตร่ตรองให้ดีว่าตัวเขานั้นสามารถทำธุรกิจได้จริงหรือไม่ ซึ่งวิธีการนี้ก็คือการปิดการขายที่มันไม่ work เลย แม้ว่าการปิดการขายจะเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าวิธีการที่คุณเคยทำหรือว่าทำอยู่นั้น จะเป็นในลักษณะของการโกยคนเข้ามาเยอะๆค่ะ ไม่ได้มองที่คุณภาพของคน เมื่อคุณสร้างเหตุแบบนี้ไว้นะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็พอจะเดาได้ว่า คุณจะได้เพียงปริมาณคน แต่คุณภาพนั้นน้อยมากๆ เพราะคนที่เข้ามามีทักษะในการทำธุรกิจน้อยมาก เขาอาจจะเข้ามาเพราะตัวของคุณไม่ใช่จากการตัดสินใจของเขา หรือเขาเข้ามาเพราะอารมณ์ที่ต้องการความสำเร็จเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นอัตราส่วนของคนที่ล้มเลิกหรือว่าเลิกทำและก็ออกจากธุรกิจนั้นจึงสูงมากๆ นี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้คนไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย และเชื่อว่าเป็นธุรกิจที่หลอกลวง พวกขายฝันไม่มีทางสำเร็จได้จริงหรอก เพราะคนสำเร็จนั้นน้อยมากๆ จึงทำให้คุณไม่สามารถที่จะหยุดการสปอนเซอร์คนได้จริงๆ เพราะมันเหมือนกับถังน้ำรั่วค่ะ ที่คุณเติมน้ำเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเต็ม เพราะทุกครั้งที่เติมน้ำมันก็จะไหลออกหมดทุกที วันนี้ถึงเวลาที่จะปฏิวัติความคิด ยกระดับแนวคิดปรับทัศนคติใหม่ในการทำธุรกิจ mlm ได้แล้วค่ะ จงมองธุรกิจนี้ให้เป็นเหมือนธุรกิจทั่วไปค่ะ ที่หากว่าคุณเป็นผู้บริหารได้บริหารธุรกิจอะไรก็ตาม คุณก็ต้องการคนที่มีคุณภาพ ต้องการคนเก่งเข้ามาร่วมงาน และคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน จริงไหมคะ ดังนั้นธุรกิจ mlm ก็เช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการจริงๆในการทำธุรกิจ mlm จะมีเพียงแค่สองประเภทเท่านั้นค่ะ ก็คือ หนึ่ง ประเภทคนที่คุณต้องการ เช่นคนที่จริงจัง คนที่พร้อมเรียนรู้ คนที่มีศักยภาพ สอง ประเภทคนที่เขาต้องการ เขาต้องการทำธุรกิจอยู่แล้ว หรือต้องการจะใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น คนที่เคยทำธุรกิจมาก่อน มีประสบการณ์มาแล้ว กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจใหม่ คนที่ต้องการวิธีการที่จะทำให้เขาสำเร็จ คนที่ต้องการผลลัพธ์จากผลิตภัณฑ์ หรือว่าคนที่มองหารายได้เพิ่ม คุณจะเห็นว่าทั้งสองกลุ่มนะคะ จะเป็นใครก็ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศ อายุการศึกษาอาชีพ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้อง หรือว่าคนใกล้ตัว หรือว่าเพื่อนสนิทของคุณเลย แต่สิ่งที่คนสองกลุ่มมีเหมือนกัน นั่นก็คือความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะสำเร็จ และเขาเป็นคนเลือกและตัดสินใจทำเอง คนแบบนี้เขาพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายของเขาเอง ดังนั้นเราจะไม่มีทางเจอกับคำปฏิเสธกับคนทั้งสองกลุ่มนี้เลย คุณเห็นไหมคะว่าแตกต่างจากการทำธุรกิจ mlm แบบเดิมที่มุ่งไปที่ทุกทุกคนตลอด สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวของคุณนั่นคือผู้มุ่งหวัง แต่เลือกเฉพาะคนที่เหมาะสมเท่านั้น และสิ่งสำคัญก็คือเราไม่ได้ไปยัดเยียดให้กับเขาเลย ถึงแม้ว่าเราจะหวังดีหรือว่าเจตนาดี แต่ทำไมเขาถึงไม่รับ คำตอบง่ายๆก็คือ คุณไปให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เขาไม่ได้อยากได้ ดังนั้นย่อมถูกปฏิเสธแน่นอนค่ะ เมื่อเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายในกรอบสองข้อข้างต้นนะคะ จะทำให้คุณไม่ต้องออกไปไล่ล่าอีกต่อไปงานของคุณเพียงแค่ชี้แนวทางที่เขาต้องการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ต่างๆ วิธีการแก้ไขปัญหาที่เขากังวลอยู่ และก็สร้างความศรัทธาในตัวของคุณให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อเขาได้คำตอบและเขาเริ่มศรัทธาในตัวคุณเท่านั้นนะคะ ในไม่ช้าเขาก็จะสมัครร่วมทำธุรกิจหรือว่าซื้อ โปรดักต์ กับคุณแน่นอน โดยที่คุณไม่ต้องออกไปไล่ล่าเขาเลย เปรียบเสมือนคุณเปิดร้านขายยานั่นแหละค่ะ เมื่อเขาต้องการยา เขาก็จะเดินเข้ามาหาคุณเอง ขอเพียงแค่คุณมีสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ว่าคุณไม่ใช่จิตแพทย์หรือว่านักเปลี่ยนทัศนคติคน อย่าใช้เวลากับคนที่ไม่ใช่ อย่าพยายามโน้มน้าวเขาให้เปลี่ยนแปลงแนวคิด จากคนที่ไม่ชอบเครือข่าย คนที่เข้าใจผิดกับธุรกิจเครือข่ายในระดับรุนแรง หรือแม้กระทั่งคนที่กลัวการทำธุรกิจรังเกียจความรวย เพื่อที่จะให้เขานะคะมีแนวคิดแบบเดียวกันกับคุณ เพราะคุณนะคะไม่มีเวลามากพอ และอาจไม่มีความสามารถขนาดนั้น คุณอาจจะต้องเสียทั้งเวลาและเสียทั้งความรู้สึกดีๆที่เคยมีต่อกัน จงใช้เวลาค้นหาคนที่ใช่ตัวจริงสำหรับคุณ เพราะจะทำให้คุณได้ทั้งปริมาณและก็คุณภาพในการทำธุรกิจ ดังนั้นดิฉันเชื่อว่ายังมีผู้คนที่เป็นผู้นำและเอาจริงกับการทำธุรกิจอีกมากมายในโลกใบนี้ ที่รอคอยโอกาสจากคุณทุกๆคนอยู่นะคะ โดยเฉพาะสังคมออนไลน์บนโลกไซเบอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตยังมีอีกมากเป็นนับล้านล้านคน คุณจะพบว่าสุดท้ายถ้าคุณทำงานอย่างถูกวิธีถูกต้องและถูกทาง คุณจะพบว่าตัวคุณนั้นสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าจะให้ใครมาร่วมทำธุรกิจกับคุณ และคนที่เป็นฝ่ายปฏิเสธจากแต่ก่อนที่เป็นเขาเหล่านั้น หรือว่าผู้มุ่งหวังของคุณ มันจะกลับตรงกันข้ามค่ะ เพราะว่าคนที่มีสิทธิ์จะปฏิเสธนั้นจะกลายเป็นตัวของคุณแทน สุดท้ายนะคะ อย่าตกขบวนความสำเร็จกับเรานะคะ เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีค่ะ